นายวิทยาหงส์เวียงจันทร์ ผู้อำนวยการบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 ปราจีนบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานและเจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือ นำป้ายคำสั่งหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานมาตรา 22 ตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ มาปักติดประกาศไว้ที่บริเวณหน้า 88 การ์มองเต้รีสอร์ท ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นหนึ่งในรีสอร์ทที่ถูกดำเนินคดีตามความผิด ฐานบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานโดยไม่ได้รับอนุญาต โซนที่ 47 จากทั้งหมดรวม 11 แห่ง เบื้องต้นพบว่ารีสอร์ทถูกปิดเงียบสนิท และไม่มีผู้ใดแสดงตัวเป็นเจ้าของ ขณะที่เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าขั้นตอนที่จะทำให้เรื่องนี้จบเร็วที่สุด เจ้าของรีสอร์ทจะต้องเข้ามารื้อถอนเอง แต่หากเจ้าของไม่เข้าดำเนินการ เจ้าหน้าที่จะต้องเข้าดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย เพื่อให้รื้อถอนต่อไป ส่วนที่พนักงานอัยการสั่งไม่ฟ้อง จะต้องนำเข้าหารือที่ประชุมในระดับกรมอุทยาน เพื่อนำหลักฐานใหม่เข้ามารื้อฟื้นคดีอีกครั้ง เพราะพื้นที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติทับลาน เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแก่งดินสอ ไม่ใช่อยู่ในพื้นที่ของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม นำเข้าสู่การพิจารณาของศาลและฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายต่อไป